สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ฟอเวิร์ดเองครับ ค่ำคืนนี้เราก็จะยังอยู่กับการวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยที่ค่ำคืนนี้นะครับเป็นวันศุกร์เนาะบอลลีกใหญ่ๆเริ่มกลับมาลงเตะกันแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยจะมีลีกละหนึ่งคู่นะครับวันนี้เหมือนเดิมนะครับหน้าช่องของเราจัดกันไปหกคู่เน้นๆกันเลยนะครับโดยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีที่อยู่ดีๆนะครับก็แนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าในบ้านฟุตบอลฟอเวิร์ดตอนนี้เนี่ยโอ้โหหวานเจี๊ยบกันเหลือเกินนะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปล่วงหน้าเนี่ยนะครับเราแตกกันมาถึงห้าวันติดๆแล้วนะครับ วันก่อนหน้านั้นนะครับก็คือวัน พุธนะครับก็ยังพาแตกกันอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านของบอลอย่างเช่นบอลเช้านะฮะคลับเลออนจัตติเซียนะครับและก็ทางด้านของปอนเตเปตานะครับพาฟินกันตั้งแต่รอบเช้าเลยและเท่านั้นไม่พอนะครับรอบดึกก็ยังวาง วี พี อย่างแอสตันวิลล่าแล้วก็มี วี ไอ พี อย่าง เค อาร์ เรวิกนะครับรวมไปถึงทางด้านของคลับเลออนนี่แหละครับเป็น วี ไอ พี นะครับก็ผมทำคลิปล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมสรุปผลเนี่ยผมอาจจะสรุปย้อนหลังหนึ่งวันนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่มีบ้านดีๆอยู่นะครับ แนวทางฟุตบอลมีมากกว่านี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างเน้นกว่าอยู่แล้วนะครับ ดูดีกว่าแน่นอนครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับจะทิ้งแอดไว้ให้ท่านตรงนี้นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับลองติดตามเข้ามาได้นะครับและก็ฝากด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้แล้วดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับผมขอมองไปที่คู่แรกของบุนเดสลิกาเยอรมันกันก่อนแล้วกันนะครับเป็นคู่ระหว่างไฟบวกครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับแวนเดอร์เบรเมนนะครับ ทางด้านของสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับไฟบวกตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ห้าของตารางครับมียี่สิบสองแข่งยี่สิบสองนัดนะครับเก็บสามสิบหกแต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปแปดนะครับในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับแวนเดอร์เบรเมนนั้นอยู่อันดับที่สิบของตารางครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบสองนัดเท่ากันนะครับเก็บสามสิบแต้มจากการชนะแปดเสมอหกแล้วก็แพ้ไปแปดนะครับ โดยที่คู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องผลงานส่วนตัวกันหน่อยนะครับทางด้านของ สถิติของไฟบวกเจ้าถิ่นก่อนแล้วกันนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะได้สามจากห้าเกมหลังสุดนะครับและก็สามเกมหลังสุดเนี่ยชนะมารวดเลยนะครับเป็นการบุกชนะซังพอลีในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งประตูศูนย์แล้วก็เปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์นะครับแล้วก็บุกไปชนะโบคุมหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยครับจะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยมีสถิติในการทำประตูที่ค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนพอสมควรนะครับ ในขณะที่แวนเดอร์เบรเมนครับพวกเขามีสถิติที่ย่ำแย่กว่านะครับชนะได้เพียงแค่หนึ่งจากห้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไปหนึ่งประตูสามนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้บุกไปพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมาถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ ถือว่าถ้าเทียบผลงานกันดูแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งของไฟบวกก็ยังดูดีกว่านะครับสถิติการพบเจอกันมาเนี่ยนะครับก็เป็นไฟบวกนี่แหละครับที่ทำได้ดีกว่าครับชนะได้ สี่ จาก ห้า ครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับ ครั้งล่าสุดที่เจอกันไฟบวกบุกไปเยือนนะครับชนะได้หนึ่งประตูศูนย์นะครับ โดยที่ไฟบวกเนี่ยมีสถิติในรังเหย้าในซีซั่นนี้ครับสิบ นัดเนี่ยนะครับพวกเขาชนะไปถึง เจ็ด นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่แวนเดอร์เบรเมนนั้นสถิติเกมเยือนครับแข่งมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดชนะได้เพียง ห้า นะครับ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของความพร้อมกันหน่อยดีกว่านะครับไฟบวกวันนี้จะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่นะครับอย่างเคเรนะครับและก็คัปเลอร์นะครับรวมไปถึงด้านของกูเด้นะครับยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ สาม รายนะครับในขณะที่แวนเดอร์เบรเมนนั้นพวกเขาจะมีทางด้านของท็อปนะครับฟรีเดลนะครับและก็ เวสโควิกนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ สาม รายเหมือนกันนะครับ คาดการตัวผู้เล่นในค่ำคืนนี้นะครับถ้าเรามองดูจากตัวผู้เล่นนะครับที่คาดการว่าจะลงสนามนะครับทางด้านของไฟบวกเนี่ยนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นหลักๆผมมองว่าน่าจะขนผู้เล่นในชุดหลักจากชุดเดิมที่พวกเขาเล่นในเกมที่แล้วนะครับในเกมลีกเกมที่แล้วเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูนะครับอัตทูโบลูนะครับส่วนแนวรับเนี่ยนะครับทางด้านของกันเทอร์นะครับเลนฮาร์ดนะครับกินเทอร์และก็ซาลิดิล่านะครับรวมไปถึงทางด้านของแดนกลางครับวันนี้จะจับคู่กันระหว่างแอสเตอร์เทนนะครับแล้วก็ออสเตอร์ฮัชนะครับส่วนกองกลางตัวรุกครับวันนี้จะใช้ทางด้านของโรนะครับและก็ทางด้านของปีกขวานะครับดวนนะครับแล้วก็ปีกซ้ายอย่างกริโฟนะครับส่วนกองหน้าเป้าวันนี้จะใช้ทางด้านของโฮลเลอร์นะครับในขณะที่ทางฝั่งของแวนเดอร์เบรเมนนะครับกันบ้างครับก็เชื่อว่าจะมาในระบบเดิมเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูนะครับอย่าง เซตเตอร์นะครับส่วนแนวรับสามคนครับวันนี้จุงนะครับแล้วก็สตาร์กนะครับแล้วก็เวชโควิกเนี่ยถ้ามีอาการบาดเจ็บอาจจะมีการเปลี่ยนเอาทางด้านของผู้เล่นสำรองนะครับลงมาแทนนะครับเชื่อว่าอาจจะใช้ทางด้านของ ไลเน่นก็ได้นะครับอาจจะมีเอาลงมาในตำแหน่งนี้แทนนะครับส่วนแดนกลางครับคาร์บอเร่นะครับชมิดและก็บิทเทนคอร์ดนะครับรวมไปถึงทางด้านของไวเซอร์นะครับกองหน้าเป้าสองคนครับวันนี้ทางด้านของ ดัชเชสนะครับและก็ทางด้านของกลูนะครับจะลงคู่กันในวันนี้นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับมองดูในเรื่องของแนวต้านนะครับต้องบอกว่าไฟบวกดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมาเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าวันนี้มาปอปาสองตัวนะครับก็ถ้าเสมอกันเนี่ยนะครับก็จะ หูหายไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าไฟบวกชนะก็คือจบเลยครับถ้าเรามองดูจากแนวต้านเนี่ยต้องบอกว่าราคาพูก็มองว่ามีโอกาสเสมอกันที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับไฟบวกมีสถิติที่ต้องบอกว่าเกมรุกเนี่ยดูแล้วจะฝืดไปในช่วงหลังๆนะครับทำประตูไม่ค่อยได้นะครับเกมหนึ่งจะทำประตูได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับเชื่อว่าแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสเสมอค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่แวนเดอร์เบรเมนนะครับวันนี้บุกมาไม่แพ้แน่นอนนะครับ ไปกันต่อที่คู่ต่อไปครับคู่ที่สองครับขอมองไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างครับเป็นคู่ระหว่างเลเช่นะครับจะเปิดบ้านพบกับอูดิเนเซ่นะครับ เรามาดูในเรื่องของผลงานแล้วก็ทางด้านของสถานการณ์กันก่อนแล้วกันนะครับทางด้านของเลเช่เจ้าถิ่นครับตอนนี้พวกเขายังอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบห้านัดนะครับเก็บยี่สิบห้าแต้มจากการชนะหกเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสิบสองนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเอ่อทีมผู้มาเยือนนะครับวันนี้อย่างอูดิเนเซ่นะครับผลงานอยู่อันดับที่สิบของตารางครับพวกเขาแข่งยี่สิบห้านัดเก็บสามสิบสามแต้มจากการชนะเก้าเสมอหกแล้วก็แพ้ไปสิบนะครับ สถิติส่วนตัวกันบ้างดีกว่าครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างเลเช่ครับผลงานในห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาแพ้แค่สองนะแต่ว่าก็ชนะเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นเองครับแล้วก็เสมอมาสองเกมติดละนะครับเป็นการบุกไปเสมอมอนซ่า ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอโบโลญญาได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์เหมือนกันนะครับเกมรับถือว่ามีความแน่นอนนะครับในขณะที่ทางฝั่งของอูดิเนเซ่ครับผลงานดูดีเหมือนกันนะครับดูดีกว่านะครับเพราะว่าชนะได้สองจากห้าเกมหลังสุดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีไปได้สามประตูศูนย์นะครับและก็ก่อนหน้านั้นครับเคยบุกไปเสมอกับนาโปลีได้ด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ดูดีขึ้นนะครับ สถิติที่ผ่านมาครับพบกันมาเนี่ยนะครับห้าครั้งหลังสุดนะครับต้องบอกว่าเป็นอูดิเนเซ่นะครับที่ชนะได้ในสองครั้งหลังสุดที่เจอกันมานะครับแล้วก็ในห้าครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ย เลเช่เคยชนะอูดิได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับโดยที่สถิติของเลเช่ครับซีซั่นนี้ครับแข่งเกมเหย้าไปทั้งหมดสิบสองนัดนะครับชนะได้เพียงแค่สามนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับเสมอไปห้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้วนนะครับในขณะที่ทางฝั่งของอูดิเนเซ่เนี่ยนะครับสถิติในเกมเยือนครับสิบสองนัดชนะได้เพียงแค่สามนะครับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาดูในเรื่องของสภาพความพร้อมกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้เลเช่นั้นจะยังมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่แค่รายเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของมาร์ชวินสกี้นะครับในขณะที่อูดิเนเซ่ครับวันนี้จะมีทางด้านของเดวิสนะครับยังเจ็บอยู่นะครับโอโคเยนะครับและก็ตูเร่นะครับเจ็บอยู่สามรายนะครับก็ถือว่ามาค่อนข้างพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับคาดการตัวผู้เล่นของเลเช่กันก่อนครับผู้รักษาประตูครับฟาลโคนนะครับส่วนแนวรับวันนี้ทางด้านของเฟเดริโกบัชชิรอตโตนะครับเฟเดริกกุยแบร์นะครับและก็กาบี้ชินนะครับและก็รวมไปถึงทางด้านของอันโตนิโอกัลโลนะครับแบ็กซ้ายนะครับส่วนแดนกลางครับลาซาน่าคูลิบาลีนะครับเปียเรสนะครับและก็เฮลกาซันนะครับส่วนกองหน้าครับวันนี้นิโคล่าคริสโตวิกนะครับจะพร้อมออกสตาร์ทในคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับทางด้านของเปียโรตี้นะครับจะลงสนามนะครับปีกขวานะครับจะใช้ทางด้านของเตเต้โมเดนเต้นะครับส่วนทางด้านของอูดิเนเซ่กันบ้างครับผู้รักษาประตูครับใช้ทางด้านของซาวานะครับส่วนแนวรับวันนี้ทางด้านของโซเล่นะครับยาก้าบิโจนะครับและก็ทางด้านของแบ็คขวาจะใช้ทางด้านของอีซีบูนะครับฮัสซาเน่กามาร่าเป็นแบ็คซ้ายนะครับส่วนแดนกลางครับสี่คนครับวันนี้เจสเปอร์คาลสตอมพร้อมลงสนามปั้นเกมนะครับแซนดี้รอฟลิกนะครับอาตูอัตตานะครับทางด้านของเอ็กเคเลนแคมป์นะครับส่วนกองหน้าวันนี้สองคนครับลอเรนโซลูก้านะครับจะจับคู่กับฟอเรียนตูวินนะครับเกมนี้ครับถ้ามองดูจากตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าอูดิเนเซ่ดูดีกว่าจริงๆนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ย โอ้โห ตัวผู้เล่นของเลเช่จะไม่มีการบาดเจ็บเลยแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับที่เจ็บที่เจ็บใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกว่าตัวผู้เล่นน่ะศักยภาพของเอ่อชื่อชั้นนักเตะเนี่ยนะครับทางฝั่งของอูดิเนเซ่ดูดีกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ครับมาเสมอไหนเสมอกันนะครับแนวต้านแบบนี้ก็ถ้าอูดิเนเซ่ชนะได้ก็ถือว่าเฮเลยนะครับดูจากน้ำที่เปิดมาตอนแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำของอูดิเนเซ่อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าราคาพูที่เปิดมาตอนนี้จะมีโอกาสเสมอกันแล้วก็มีโอกาสที่เลเช่จะชนะได้ด้วยเช่นกันก็ตามนะครับแต่ว่าดูจากทรงบอลแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเลเช่ยังดูเป็นรองอูดิเยอะพอสมควรนะครับคู่นี้วัดใจดีกว่าครับอาจจะต้องวัดใจกันเพราะว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างจะสามหน้าอยู่เหมือนกันนะครับแต่มองว่าอูดิจะเฉือนชนะได้ด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับให้มองอูดิเนเซ่นะครับไปกันต่อนะครับที่คู่ที่สามนะครับวันนี้เราจะไปกันที่แรนส์ครับจะเปิดบ้านพบกับแรงส์นะครับโดยที่คู่นี้ครับสถานการณ์ของทั้งคู่ก่อนละกันนะครับแรนส์ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบสองนัดเก็บยี่สิบสามแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสามนะครับในขณะที่ทางฝั่งของแรงส์เนี่ยนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบสองนัดครับเก็บยี่สิบสองแต้มครับจากการชนะห้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสิบนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องผลงานส่วนตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับทางด้านของแรนส์เจ้าถิ่นวันนี้ครับผลงานในห้าเกมหลังสุดครับชนะได้เพียงสองเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับลิวไปสองประตูศูนย์นะครับในขณะที่ทางฝั่งของแรงส์บ้างครับแรงส์เนี่ยนะครับผลงานยังไม่ชนะใครในห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับเสมอสองเกมครับในบอลถ้วยแล้วก็เสมอกับเปเช่ได้ครับก่อนหน้านี้นะเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้อองเช่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ สถิติการเจอกันมาของคู่นี้นะครับในห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของ แรนส์นะครับที่ชนะได้สองครั้งนะครับแล้วก็แรงชนะอยู่สองครั้งเออสามครั้งนะครับโดยที่ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับวันนั้นเล่นที่บ้านของแรงส์นะครับแรงชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สถิติในรังเหย้าของแลนส์ในซีซั่นนี้ครับสิบสองนัดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่แรงส์เองนั้นมีสถิติเกมเยือนที่ไม่ดีครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่มีโอกาสชนะคู่แข่งได้นะครับแพ้ไปถึงสี่เกมในเกมเยือนจากสิบเกมที่ผ่านมานะครับคาดการณ์ตัวผู้เล่นวันนี้ครับของแลนส์นะครับวันนี้แลนส์เจ้าถิ่นนะครับจะยังมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนอยู่สามรายนะครับทางด้านของโวนะครับบลาสและก็แซมบ้านะครับแล้วก็ไซดูกับ รวนอาร์ตนะครับจะมีอาการบาดเจ็บอยู่สองรายนะครับในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างแรงส์บ้างนะครับแรงวันนี้เนี่ยนะครับผู้เล่นที่ติดโทษแบนวันนี้ที่ลงไม่ได้เลยก็คือซาบี้นะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บของโคเน่นะครับดารามี่นะครับคาด้านะครับเปฟ็อกนะครับโฟฟาน่ายังเจ็บอยู่หมดเลยนะครับ คาดการณ์ตัวเล่นในค่ำคืนนี้นะครับของ ทางด้านของทั้งคู่กันหน่อยแล้วกันนะครับผู้รักษาประตูของแรนส์นะครับวันนี้จะใช้ทางด้านของมันดันด้านะครับส่วนแนวรับวันนี้ลูเลียนบัสเซียร์นะครับทางด้านของเชลมี่ยักเก้นะครับฮันส์เฮดบอลนะครับแนวตรงกลางมิดฟิลด์ครับวันนี้ซิเซ่จับคู่กับอิสเมลโกเน่นะครับแบ็กซ้ายครับอาเดียนทัฟเฟิร์ดนะครับแบ็กขวาเอ็กซ์นิกซิกนอนนะครับส่วน กองกลางตัวรุกนะครับวันนี้ทามารีจับคู่กับเคียวโกะฟูราฮาชินะครับ ทางด้านของกองหน้าครับอย่างอัตมาน คาเมเด้นะครับส่วนทางด้านของแรงส์นะครับผู้มาเยือนนะครับก็วันนี้ผู้รักษาประตูครับดีออฟนะครับแนวรับวันนี้ในทางของคิปเร่จับคู่กับโอกุมูนะครับส่วนแบ็คขวาบูต้าแบ็คซ้ายอาเคเม่นะครับแดนกลางครับวันนี้ซานกุยนะครับอีโดนะครับจีบาเน่นะครับส่วนแนวรุกวันนี้จะใช้ทางด้านของเดียคอนนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับขนาบข้างไว้ด้วยยุนยะอีโตะนะครับกับคริโตะนากามูระนะครับก็ถือว่าเป็น วิงแบ็กชาวญี่ปุ่นทั้งคู่นะครับเป็นไม่ใช่วิงแบ็กสินะครับเป็น ทางด้านของปีกชาวญี่ปุ่นทั้งคู่เลยนะครับวันนี้นะครับ เกมนี้ครับถ้ามองดูจากตัวผู้เล่นนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของ แรงส์อาจจะดูพร้อมกว่าอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าพอๆกันนะเพราะว่า ทางด้านของแรงส์เองก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูจากแนวต้านวันนี้ครับต้องบอกว่าทางด้านของแรนส์เนี่ยขอต้องชนะหนึ่งประตูเราจะได้เฮกันแล้วนะครับซึ่งแหมมองว่าความได้เปรียบเนี่ยตกมาเป็นของเจ้าถิ่นนะอย่างแรนส์นะครับเพราะว่าแรนส์เองมีสถิติในบ้านที่อาจจะดูโอเค อยู่บ้างนะครับเป็นบางช่วงเวลานะซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเล่นในบ้านเล่นดีนะนะครับแต่ว่าแรงส์เองเนี่ยนะครับผลงานยังไม่ชนะใครต่อเนื่องแล้วก็แพ้เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจเนี่ยมันตกไปเป็นของเจ้าถิ่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ถ้าดูจากแนวต้านเนี่ยการเปิดมาบางสำนักเนี่ยนะครับเปิดเหมือนจะเทเทน้ำไปทางแรงส์หน่อยนะครับแต่ว่าดูจากกระแสที่เปิดมาเปิดมาแรงนะครับแล้วก็ราคาพูเนี่ยค่อนข้างจะอิงไปทางแรนส์อีกด้วยนะครับเจ้าถิ่นด้วยนะเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เจ้าถิ่นอย่างแรนส์มีโอกาสที่จะเปิดบ้านชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเชียร์ไปได้เลยครับที่แรนส์วันนี้หนึ่งประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับไปกันต่อกันที่คู่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับไปกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างครับวันนี้เบอร์ลี่จะเปิดเทิร์ฟมัวร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับโดยที่คู่นี้นะครับเรามาดูสถานการณ์ของทั้งคู่กันหน่อยครับตอนนี้เบอร์ลี่นั้นอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับแข่งหมดสามสิบสามนัดนะครับเก็บหกสิบห้าแต้มจากการชนะสิบเจ็ดเสมอสิบสี่แล้วก็แพ้แค่สองนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับแข่งหมดสามสิบสามนัดนะครับเก็บสี่สิบห้าแต้มจากการชนะสิบสองเสมอเก้าแล้วก็แพ้ไปสิบสองนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูผลงานส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเบอร์ลี่นะครับมีผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับชนะได้สามจากห้าเกมหลังสุดนะครับแถมที่สำคัญไม่แพ้ใครอีกด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับเปสตันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ชนะได้ทั้งเฮาซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ยังชนะออกฟอร์ดอีกด้วยนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับพวกเขาถือว่ามีผลงานที่ไม่เลวครับชนะได้สองจากห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเป็นการแพ้กับโคเวนทรีซิตี้และก็แพ้กับเวสต์บรอมวิชอาราเบียนนะครับ สำหรับคู่นี้ครับสถิติการเจอกันมานะครับก็ต้องบอกว่าในห้าครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นเบอร์ลี่นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ถึงสองครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับมีเบอร์ลี่ที่แพ้เนี่ยมีแค่ครั้งเดียวนะครับในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับวันนั้นเป็นบอลคาราบาวคัพด้วยนะครับวันนั้นแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สถิติของเบอร์ลี่ครับถ้าเล่นในรังเหย้าปีนี้ครับสิบหกนัดเนี่ยนะครับชนะได้แปดเสมอแปดยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์นั้นพวกเขาเล่นเกมเยือนในซีซั่นนี้แพ้ไปถึงเจ็ดนะครับ สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมนี้ครับถ้ามองดูจากในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับเบอร์ลี่วันนี้จะไม่มีทางด้านของแรมซี่นะครับแล้วก็อักเยนะครับรวมถึงทางด้านของเบเยอร์นะครับ โคลาโชนะครับแล้วก็โตรเซอร์นะครับเรดมอนก็ยังไม่พร้อมนะครับเจ็บเยอะเยอะเหมือนกันนะสำหรับเบอร์ลี่วันนี้นะครับในขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยวันนี้จะไม่มีทางด้านของฟาเมโวนะครับแล้วก็ มูซาบ้านะครับเบอร์นาร์ดนะครับแล้วก็รอฟานะครับ คาดการตัวผู้เล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งคู่กันหน่อยแล้วกันนะครับทางด้านของเบอร์ลี่นะครับวันนี้จะมาในรูปแบบเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเจมส์แท็ฟฟอร์ดนะครับส่วนแนวรับวันนี้จะใช้ทางด้านของอีแกนไลลี่นะครับจับคู่กับเอสเตเวนะครับแบ็กซ้ายนะครับฮัมฟรีย์นะครับแบ็กขวาคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับส่วนแดนกลางครับจับคู่กันระหว่างจอร์จลอเรนซ์นะครับกับจอร์จคัลเลนนะแล้วก็แนวรุกวันนี้จะใช้จาดอนแอนโทนีนะครับแล้วก็ไลฟอสเตอร์นะครับทางด้านของเมสปรีนะครับกองหน้าเป้าวันนี้ครับทางด้านของเซียนเฟลมิงนะครับจะลงออกสตาร์ทในเกมนี้นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์กันบ้างครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะใช้เจมส์แบรเดลนะครับแล้วก็แนวรับครับวันนี้ทางด้านของอินกิเว่นะครับแล้วก็แม็กซ์โลวีนะครับส่วนแบ็กซ้ายครับจะใช้ทางด้านของมาวินจอห์นสันนะครับแบ็กขวาแยนเวลลี่นะครับแดนกลางครับจับคู่กันระหว่างเชชาเลสนะครับแล้วก็สเวนเต้อินเกลสันนะครับส่วนแนวรุกครับวันนี้จะใช้ทางด้านของกัสซาม่านะครับสจวตอาร์มสตรองนะครับแบร์รี่แบนเนนนะครับกองหน้าเป้าวันนี้จะใช้ทางด้านของอักโบนะครับลงสนามแน่นอนครับ สำหรับคู่นี้ครับมองดูจากแนวต้านครับต้องบอกว่าเป็นแนวต้านที่น่าสนใจจริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเบอร์ลี่ขอแค่ชนะหนึ่งประตูเราจะได้เฮกันอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันครับกับการที่เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเอาจริงเบอร์ลี่เจอเชฟฟิลด์มาเนี่ยไม่ค่อยได้มาในทรงนี้เท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเบอร์ลี่มาได้ถึงทรงนี้เนี่ยผมว่าไม่เคยชนะเลยสักครั้งเดียวนะครับเบอร์ลี่เนี่ยถ้าเล่นในบ้านนะครับแล้วมา เหนือกว่าต่อเนี่ยทางด้านของ เชฟเวนเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยส่วนมากเบอร์ลี่ไม่เคยชนะในบ้านเลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยเบอร์ลี่เคยชนะในบ้านแค่ครั้งเดียวเองนะครับนอกนั้นเนี่ยเสมอกันเยอะนะครับแล้วก็มีแพ้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมของแสลงของเบอร์ลี่เหมือนกันนะครับแต่ในวันนี้ครับผมยังเชื่อในเรื่องของผลงานนะซึ่งก็ต้องบอกว่าผลงานในช่วงหลังๆมาของเบอร์ลี่เนี่ยถ้าเล่นในบ้านเนี่ยส่วนมากเก็บชัยชนะได้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยแพ้ใครด้วยนะครับผมว่ามากสุดก็มีแค่โอกาสเสมอนะครับแต่โอกาสชนะเนี่ยมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับเป็นทีมที่บุกดีนะครับเกมรุกค่อนข้างดุดันอยู่แล้วครับยิ่งเล่นที่เทิร์ฟมัวร์บ้านของพวกเขาเองแล้วเนี่ยผมว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมองที่เบอร์ลี่นะครับ ไปกันต่อนะครับที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้จะเป็นคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิด King Power Stadium พบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเรามาดูสถานการณ์กันหน่อยครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางครับแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดเก็บ สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไป สิบหก นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยุคเอาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับแข่งไป ยี่สิบห้า นัดนะครับเก็บ สามสิบสี่ แต้มครับจากการชนะ สิบ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป สิบเอ็ด นะครับโดยที่สถิติส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับแข่งมา ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะในเพียงแค่เกมเดียวครับเป็นการชนะท็อตแนมฮอสเปอร์นอกนั้นเนี่ยแพ้มารวดเลยนะครับแพ้มา สาม เกมรวดแล้วนะเป็นการแพ้ให้กับอาร์เซนอลนะแพ้ให้กับแมนยูนะครับแล้วก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันด้วยนะครับผลงานแย่เหลือเกินนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยนะครับพวกเขามีผลงานที่อาจจะดูดีกว่าหน่อยนะครับก็ชนะได้ สองจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะเวสต์แฮมมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่สถิติที่เจอกันมานะครับใน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเลสเตอร์ทำได้ดีนะเพราะว่าเสมอกันสองนัดชนะ สอง ครั้งเป็นเลสเตอร์ชนะนะแต่เกมล่าสุดอะเลสเตอร์บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านเนี่ยโดนไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคู่นี้ครับสถิติของเลสเตอร์ซิตี้แข่งในรังเหย้าในซีซั่นนี้ครับ สิบสาม นัดแพ้ไปถึง แปด นะครับเสมอ สาม มีชนะแค่ สอง เกมครับ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดสถิติเกมเยือนเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ สิบสอง นัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะได้เพียงแค่ สาม นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้วนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของความพร้อมกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ว่าทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้างครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่มาสัก ห้า รายนะครับทางด้านของจัสตินนะครับฟาตาวูนะชาลต้านะครับเอดูอาร์นะครับแล้วก็ทางด้านของเปเรล่านะครับในขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวันนี้ฮิกกี้ไม่พร้อมนะฮะโกเมสเตียโกและก็ดาวซิวานะครับยังไม่พร้อมนะรวมถึงทางด้านของเฮนรี่ด้วยนะครับ คาดการตัวผู้เล่นในค่ำคืนนี้ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผู้รักษาประตูอย่างเฮอร์แมนเซนนะครับแนวรับอย่างวอลฟ้านะครับโอโกลี่นะครับและก็แบ็กซ้ายอย่างคริสตันเซนนะครับ และก็โวโยคูริบาลีจะลงแบ็คขวานะครับส่วนแดนกลางจับคู่กันระหว่างซูมาเล่กับวิลฟรีดเอ็นดีดีนะครับกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับแนวรุกวันนี้ครับทางด้านของคูนัสนะครับแล้วก็จอร์แดนอายิวนะครับบ๊อบบี้รีดนะครับกองหน้าจะใช้เจมี่วาร์ดี้ลงเป็นหน้าเป้าในค่ำคืนนี้นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูจะใช้ทางด้านของมาร์คเฟคเคนนะครับส่วนแนวรับนาธานคอลลินส์ครับจับคู่กับฟานเดนเบิร์กนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายครับเลวิสพอสเตอร์นะครับแบ็กขวาเอเชอร์นะครับและก็ส่วนแดนกลางครับจับคู่กันระหว่างหน้าของจาเนลนะครับกับคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับก็แนวรุกวันนี้จะใช้ทางด้านของมิเกลดามสการ์ดนะครับไบอันเอมเบโมนะครับเควินเชสนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างโยอันเน่วิสซ่านะครับจะพร้อมลงในค่ำคืนนี้นะครับ ดูจาก line up แล้วครับก็ต้องบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่าจริงๆครับผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยดูดีมากๆนะครับวันนี้ครับดูจากแนวต้านที่ผมมองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะเพราะว่าการเปิดมาตอนแรกเนี่ยปอปาสองตัวแต่ว่ากระแสน้ำเนี่ยอาจจะมีบางสำนักที่เทไปทาง ด้านเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็บางสำนักเทไปทางเลสเตอร์นะครับแต่พอปรับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างจะเทไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับเทไปที่เลสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการเทไปที่เลสเตอร์ซิตี้ตอนหลังเนี่ยนะครับกับการเปิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโอกาสในค่ำคืนนี้ก็ยังจะเป็นของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เลสเตอร์เนี่ยยังเป็นทีมหนึ่งครับที่น่าเป็นห่วงในเรื่องของเกมรับนะครับว่าเกมรับเนี่ยดูไม่ดีเขาเลยนะครับเบลฟาสเองก็ไม่สามารถแบกเกมรับได้นะครับก็ยังเชื่อว่าวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดจะมีโอกาสจะเฉือนชนะได้แล้วกันนะครับหรือคู่นี้จะมองไปทางบนๆก็ดีนะครับเพราะว่าเอาจริงเลสเตอร์เสียประตูง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาครั้งล่าสุดที่เจอกันก็จบตั้งห้าลูกเลยทีเดียวนะครับ ไปกันต่อครับที่คู่ต่อไปครับก็จะไปกันที่โปรตุเกสซูเปอร์ลีกากันบ้างนะครับวันนี้จะเป็นทางด้านของสปอร์ติ้งบราก้านะครับจะเปิดบ้านพบกับนาซิอองนาวนะครับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของเอ่อสถานการณ์กันหน่อยนะครับบราก้าปีนี้นะครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางตอนนี้นะครับแข่งไปยี่สิบสองนัดเก็บสี่สิบสี่แต้มจากการชนะสิบสามเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปสี่นะครับในขณะที่นาซิอองนาวเนี่ยนะครับแข่งยี่สิบสองนัดนะครับเก็บยี่สิบสามแต้มจากการชนะหกเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปสิบเอ็ดนะครับ โดยที่สำหรับคู่นี้นะครับผลงานส่วนตัวของเจ้าถิ่นอย่างบราก้าเนี่ยนะครับก็ยังดูดีอย่างต่อเนื่องนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึงสี่เลยทีเดียวนะครับมีแค่เกมล่าสุดครับที่พวกเขาบุกไปเสมอกับกิมาไรส์มาศูนย์ประตูศูนย์นะครับผลงานดูดีอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าเยอะจริงๆนะครับในขณะที่ทางฝั่งของนาซิอองนาวกันบ้างครับก็พวกเขาชนะได้สองจากห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับเป็นการแพ้กับลิสบอนแล้วก็แพ้กับอารัวกานะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเอสโตริลไปสองประตูต่อสองนะครับ โดยที่สถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับสปอร์ติ้งบราก้าเหนือกว่าเยอะเลยทีเดียวครับชนะได้ถึงสี่จากห้าครั้งหลังสุดที่เจอกัน แล้วก็บราก้าเองเนี่ยนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปชนะนาซิองนาวคาบ้าน สามประตูต่อศูนย์ด้วยครับสถิติของบราก้าในซีซั่นนี้ครับเกมเหย้าเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่ดีเท่าเกมเยือนนะครับแข่งทั้งหมด สิบเอ็ด นัดนะครับชนะ ห้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สาม นะครับ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในขณะที่ทางด้านของนาซิองนาวหนักกว่านะครับสถิติในเกมเยือนปีนี้แข่งเกมเยือน สิบเอ็ด เกมเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง เจ็ด เสมอ สาม ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าคู่นี้เนี่ยนะครับถ้ามองดูจากสถิติทุกอย่างเนี่ย บราก้าดูดีกว่าจริงๆนะครับเรามาดูในเรื่องความพร้อมกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บของบราก้าเนี่ยมีแค่รายเดียวนะครับก็คือเอ็นเคเต้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของนาซิองนาวเนี่ยมีอยู่สามรายนะครับโอลิเวล่านะครับทางด้านของแบซ่าและก็ทากูเอนะครับทางด้านของสามคนนี้จะลงไม่ได้แน่นอนนะครับส่วน คาดการณ์ว่าผู้เล่นจะลงสนามในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับผู้รักษาประตูของบราก้าเนี่ยนะครับทางด้านของฮอนิเซกนะครับส่วนแนวรับวันนี้ทางด้านของเปาโลโอลิเวล่านะครับรวมถึงทางด้านของเอมบี้นะครับแบ็กซ้ายครับคิสซัมบ้านะครับแบ็กขวาอย่างชัวฟาเดล่านะครับส่วนแดนกลางครับนี้จับคู่กันระหว่างชัวมาตินเอ่อมอตินโยนะครับแล้วก็ทางด้านของกอบี้นะครับส่วนแนวรุกวันนี้ครับแน่นอนครับริคาโดฮอต้าครับทำเกมร่วมกับทางด้านของอิสมาเอลกาบี้นะครับแล้วก็โรเจอร์เฟอร์นันเดสนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ทางด้านของออสซานี่นะครับจะลงสนามในวันนี้นะครับในขณะที่ทางฝั่งของนาซิองนาวครับผู้รักษาประตูครับลูคัสฟันก้านะครับแล้วก็แนวรับจะใช้ทางด้านของเซวิกเตอร์นะครับแล้วก็ อิลิเซสนะครับ แบ็กซ้ายครับโคเซโกเมสนะครับแบ็กขวากุสตาโวกาเซียนะครับแล้วก็แดนกลางครับวันนี้หลุยเอสเตเวสนะครับส่วนซูมาเร่แล้วก็แดเนียลเพนยานะครับส่วนกองหน้าวันนี้ครับทางด้านของไอซักนะครับและก็ส่วนทางด้านของปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยวันนี้จูดูตอโดล่านะครับและก็เปาลินโยโบล่านะครับ คู่นี้ครับถ้ามองดูจากตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าวันนี้บราก้ามีคุณภาพที่ดีกว่าครับเจ็บแค่รายเดียวแล้วก็ตัวหลักๆขนลงได้หมดเลยครับแม่ทุกอย่างดูบราก้าจะดูดีไปหมดเลยเนาะนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูจากแนวต้านเนี่ยอาจจะเป็นอย่างเดียวนะที่บราก้าดูไม่ดีกว่าเขาเนี่ยเพราะว่าจริงๆการที่บราก้ามาเปิดอยู่มาสัก หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นแนวต้านที่ดีมากขนาดนั้นนะครับเพราะเอาจริงเนี่ยนะครับพวกเขาเจอกับทางด้านของนาซิองนาวในบ้านแท้ๆเนี่ยนะครับผลงานดีกว่าเขาเยอะนะครับปกติเนี่ยบราก้าก็ควรจะต้องมาได้ค่อนข้างดีกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผม ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับบราก้าวันนี้เพราะว่า จากสถิติในบ้านของบราก้าเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับคือในบ้านเนี่ยมีปัญหาบ่อยถ้าเป็นเกมเยือนปีนี้ทางด้านของบราก้าเล่นดีนะครับแล้วก็ดูจากน้ำที่เปิดมาตอนแรกเนี่ยก็ค่อนข้างเทไปทางนาซิองนาวด้วยนะครับคู่นี้ บอกว่าวัดใจดีกว่าครับถ้าแพ้จริงๆผมเชื่อว่าวันนี้นาซิองนาวจะแพ้แค่หนึ่งประตูนะครับโอกาสที่จะเสมอกันถามว่ามีไหมก็อาจจะพอมีนะแต่ผมว่าแพ้หนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าใครจะมองบราก้าเนี่ยก็ไม่ขัดไม่ห้ามนะเพราะว่าสถิติดีกว่าจริงๆนะแต่ว่าขอให้มองที่หนึ่งเมล็ดนะครับมีโอกาสยกนะครับว่ามีโอกาสยกแล้วก็ถ้าเกิดมาเร็วก็อาจจะไปถึงสองได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะ ก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับ หก คู่น่าเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับ หก คู่เน้นๆในค่ำคืนนี้กับหน้าช่องของ Gear Forward นะครับ ใครที่ชอบก็ติดตามกันได้เลยนะครับ แต่บอกแล้วนะครับหน้าช่องเป็นแค่การวิเคราะห์แบบน้ำจิ้มเท่านั้นเองครับ เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์แบบ ค่อนข้างจะวิเคราะห์ทุกคู่เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นน้ำจิ้มหน่อยนะครับ จะเฉพาะคู่ใหญ่ๆนะครับ คู่เล็กๆนะครับ บอลนอกกระแส แตกบ่อยมากครับในบ้าน ใครที่ยังไม่ได้เข้าบ้านเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ บ้านฟุตบอล Forward ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอต้อนรับไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจัด วี ไอ พี กับเพื่อนๆในบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ คืนนี้ก็ไปตามกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ